สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ <laughs> เอาอีหยัง ฮะ บ่มีหยังให้เลย วันนี้คุณพ่อก็ไม่อยู่นะคะ เราก็เอาแม่วาสนาไป ไปผูกแล้วนะคะ เหลือแต่พี่นาตยายังไม่เอาเข้าร่มเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะมาเข้าตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณพ่อก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ อ่า พอดีคุณพ่อไปเอาสับปะรดกับย่าตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ <laughs> เอาอีหยัง เอ้ย น้ำตาไหลไม่หายเลย เป็นอย่าง <laughs> บ่มีหยังให้ เอาบ่แม่นเขาอ่อนอ่อนอีหยังคะ <laughs> ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หายคิดถึงนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทางก่อน แสงเข้าแสงเข้า มานี่แล้ว แล้วก็ อ่า เดี๋ยวก็จะเอาน้ำให้กิน อาบน้ำให้นะคะ แล้วก็เอาเข้าคอก เพราะว่าแดด แดดเริ่ม อ่า นี่แล้วค่ะ แดดเริ่มแรงแล้วนะคะ <laughs> เอาอีหยังบ่มีหยังให้เลย บ่มีกล้วยให้เลย อืม น้ำตาเขาก็ไหล ไหลยังไม่หายเลยนะคะ พี่นาตยานี่ เออ น้ำตาใหญ่โป๊กโป๊ก คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดบ้านบ่ อืม ดูแม่วาสนา เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำให้คุณแม่วาสนากินนะคะ เราไปเปิดน้ำก่อนนะคะ เอาน้ำให้กินแล้วก็อาบน้ำให้นะคะ นี่นะคะแม่วาสนา เดี๋ยวเราเอาน้ำให้เขากินก่อน อุ้ย เอาอีหยังฮึ ไม่มีคนถือกล้องให้นะคะ <laughs> พอดีแม่วาสนากินน้ำแบบทางใส่เอ่อ เอาใส่ปากเหมือนพี่นาตยาไม่เป็นนะคะ ดูดูแม่วาสนา นี่ อยากลองให้เขากินนะคะ เขา เขาก็อยากลองกินทางสายยางเหมือนกัน แต่เขาก็ยังกินยัง ยังไม่ค่อยเป็นนะคะ เขาจะมาอ้าปากใส่ เอา เอาใส่มือเอาเร็ว ดูเขาอ้าปาก ช่วงนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยจะหนาวแล้วนะคะ ก็เป็นช่วงเช้าๆก็จะเย็นๆนะคะ แล้วก็สายมาแดดก็ร้อนนะคะ อ่า ตักเอา ตักเอา ดูเขาจะเอาอะไร อาบน้ำเย็นๆ เอา ก็ดูแลช้างให้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็ไม่อยู่ก็ดูแทนคุณพ่อนะคะ อาบน้ำให้เขาก่อน เขาอาจจะร้อนนะคะ อาย <laughs> เอาถูต้นไม้แล้ว ขยะอะไรแล้วก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่วาสนา เขาน่าจะคัน เขาแทงต้นไม้เขาแบบคันขนายเขานะคะ แบบว่า อ่า เหมือนถ้าเป็นคน คนก็จะเป็นประมาณว่าฟันผุแล้วแบบ อ่า เขาบอกภาษาอีสานนะคะ ว่าก็สิเป็นแบบคันเขียวไหมคะ <laughs> ไอ้แบบว่ามันจั่งใดอะ เจ็บเจ็บไหมจ๊ะ หรือพี่นาตยา อื้อ เสียงเพิ่นเล่นกระดิ่ง อาบน้ำให้เมียจ้อย คือแอกทางามจากคุณยาย ฮะ แอคชั่น <laughs> ลองฉีดน้ำใส่ปากเขา เผื่อเขาจะกินน้ำนะคะ ฟันใหญ่มากเลยนะคะแม่วาสนา แม่นาตยากับพี่วาสอ่า แม่วาสนากับพี่นาตยาก็ไม่ได้ทำงานหลายเดือนแล้วนะคะ ช่วงนี้ เป็นช้างตกงานอยู่ <laughs> แม่วาสนาพอแล้ว เดี๋ยวไปให้พี่นาตยากัน เอา มาเร็วมาเร็ว เอาน้ำเร็ว มากินน้ำเร็วมา มันเดินหนีแล้วพี่นาตยา หนีไปสาย เอา เอามากินน้ำ อืม อาบน้ำให้เขานะคะ จะได้ไม่ร้อน วันนี้คุณพ่อก็ไปเอาสับปะรดอีกนะคะ สับปะรดก็หมดแล้วนะคะ เอาเก็บเอา นี่นะคะพี่นาตยาเขากินน้ำทางสายยาง เขาจะไม่เหมือนอ่าคุณแม่วาสนานะคะ คุณแม่วาสนาเขากินน้ำทางสายยางยังไม่เป็นนะคะ อู้ยเหม็นน้ำทั้งเทือ <laughs> เมื่อกี้น้ำเหรอบอ อ้าเร็ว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 มันสิเปียกเด้อ มันจะเปียกที่นอน ไปแล้วพี่นาตยา อาบน้ำให้ก่อนมาเร็วเร็ว เร็วสิได้เข้าไปในไอในบ้าน นั่งนี้ไปใส่ฮะ อาบน้ำให้เขาสบายตัวนะคะ จะได้ไม่ร้อน เดี๋ยวก็ต้องรอคุณพ่อกลับมาก่อนนะคะ ถึงจะเอาพี่นาตยาไปอยู่ข้างในคอกได้นะคะ เพราะว่าพี่นาตยาเขาดื้อนะคะ เขาไม่เหมือนแม่วาสนานะคะ หนูก็แค่เอาน้ำให้เขากินได้ แล้วก็เข้าไปเก็บขยะให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ก็ไม่กล้า เอาไปผูกเองข้างในคอกนะคะ กลัวเขาเล่นนะคะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาพูดไม่ฟังนะคะ <laughs> เขาพูดไม่ฟังเดี๋ยวเราจะเอาเขาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะอันตรายนะคะ เพราะคุณพ่อไม่อยู่ เราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะ แดดจ้าเลย น้ำก็ไหลไม่ค่อยแรงนะคะ เขาน่าจะ อิ่มละมั้ง อิ่มน้ำละบ่กินน้ำอีกบ่ หือตักเอาเด้อ ตักเอา อืม อ่ะเขาเก็บสายยางไปกินนะคะ ตรงที่พี่นาตยาอยู่นะคะ ก็จะมี ตรงนี้มันก็จะเป็นแดดนะคะ แล้วก็มันก็จะมีร่มร่มใต้ต้นไม้นะคะร่มใหญ่อยู่ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่แต่พี่นาตยาเขาชอบมายืนตากแดดนะคะ เขาบ่ค่อยมักยืนในร่มไหมคะ <laughs> แต่เขาเป็นอิหยัง แฮ่งแต่หน้าหนาวเอ้ยมักมักได้ยืนนำแดดนี่ กินน้ำเยอะมากเลยนะคะ ช้างของเรา ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูขอตัวไป อ่า เอาหญ้าให้คุณแม่วาสนา แล้วก็พี่นาตยาก่อนนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาเม้นพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ นาตยาขอบคุณจ้าแน่เร็ว จ้าสวย <laughs> ไม่สนใจเลยกินน้ำเลย